ครับก็สวัสดีนะครับยามเช้า ของวันที่ ที่สาม นะครับวันนี้ลุงน้อยก็ได้มาปักเบ็ดนะครับ ที่ พี่โลกนะครับ วันนี้ก็ได้มากับน้องแจ็ค นะน้องแจ็คก็มา นอนกับลุงน้อยนะครับ มานอนเพื่อนลุงน้อยเมื่อคืนนี้ นะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณตีห้ากว่าแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเบ็ดกันนะครับนอนกันอย่างนี้นะครับ นี่น้องน้อยนอนในเต็นท์ หุงข้าวกันกินอย่างนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเก็บเบ็ดก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว คอยลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัววันนี้ อ่าน้องแจ็ค ก็ มาช่วยลุงน้อยนะครับ เจ้าของหวานเจี๊ยบนะครับท่านผู้ชม ใครจะ สนใจ เหยื่อตกปลากดก็ พิมพ์ไปที่เพจของแจ็คหวานเจี๊ยบนะครับอันนี้ เราก็ จะ เหยื่อเขาใช้ได้นะครับท่านผู้ชมเหยื่อลุงน้อยยังไม่มีนะครับนี่แจ็คหวานเจี๊ยบตื่นแล้ว นะครับนี่เจ้าของเหยื่อหวานเจี๊ยบนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ ท่านสนใจก็พิมพ์ไปที่ แจ็ค หวานเจี๊ยบนะครับนี่อันนี้เจ้าของหวานเจี๊ยบเลยเมื่อคืนได้เยอะไหม
เยอะอยู่
ได้เยอะเนาะเมื่อคืนนี้ลุงน้อยไม่ได้ไปไม่ไหวเพลียไข้แดกเลยโหร้อนมากเลยนะครับ อันนี้ ดูนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไป เก็บเบ็ดก่อนนะครับ ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตัวแรกเลยนี่ตัวแรกวันนี้เราก็มากับ เอฟ ซี สองท่านนะฮะเพื่อ เขาบอกว่าอยากจะดู การปักเบ็ดยังไงอะไรยังไงนะครับนี่เราก็จะให้ดูเลย นะครับ ขึ้นถ้านั่นก็ขึ้นทั้งหัวได้นะเธอไปทั้งหัวมันนั่งง่ายๆหน่อยนะครับ นี่เราก็
โอ้ขันหักกันลุง
นี่คันหักอ่ะโอเค
หักสองท่อนเลย
ตามไป ตามไป ลุ้นกันเลยนะครับ ต้องไปนั่งหัวเรือนะมันนั่งง่ายถ้ากลางเรือนั่งยาก นะครับดู อย่าดึงมากนะ นะครับค่อยๆไล่ อย่างเดียว นะครับนี่คือธรรมชาติของ แม่น้ำ ไอ้นั่นนะครับ
ผมว่าลุงคงจะไม่ได้ดำนะ
ทำไม ไม่ได้ไม่ดีจะให้ลุงน้อยดำน้ำ จับปากเลยปลาขาว ให้ปลาขาวกัดกันมั้ง นั่นจกอะไรมาก็ไม่รู้ เห็นแล้วครับจกแล้ว
ไม่ใช่ขาวอะลุง
อะไร
คังอะดิ
จับปากหักหักหักล่างหักปากล่างอย่างนั้นนะครับไว้โอ้ยจับปลาขนาดว่าจับปลาแล้วบอก
ลุง เนี่ย
อุ้ยใหญ่ครับท่านผู้ชมสวยครับดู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 สวยครับเดี๋ยว ดูดูดูเอามีดที่มีดมีดตัดไอ้นั่นก่อน อ่ะ เอื้อมตัดนิดนึง
เดี๋ยว
เอื้อมตัดนิดนึง
ตัดเอ็นเลยเหรอ
อ่าตัดเอ็นเลย ตัดเอ็นเลยชิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผิดแล้วลุง
เอาตัดเอ็นเลย ตัดไป เอาละโอเคเอา อือฮะ เอาเชือกล่าม ชิบ นี่นี่ยกหน่อยยกหน่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่ามแล้วก่อนค่อยยก ใส่สวยครับประมาณ หก ประมาณหก แต้มแรกนะครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ ประมาณหก โอเค นี่คือ เอฟ ซี ทั้งสองท่านเลย อยากจะมาดูว่าปักยังไงอะไรยังไงก็ผมก็สอนวิธีให้หมดแล้วนะครับนี่ท่านผู้ชมเป็นแง่อย่างนี้ นี่มันเป็นแง่แง่นะครับเขาเรียกเป็นแง่ถ้าลุงภาคไหนเรียกยังไงผมไม่รู้แต่ว่าภาค อย่างลุงน้อยเขาเรียกว่าแง่ หัวแง่อะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับผม ได้ตัวนะครับท่านผู้ชมแต้มที่สองเฮ้ยระวังมันจะดึงมึงตกน้ำนะเว้ย
ยาก
ยากนะ อยู่ที่ปลาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวครับเด็กใหม่นะครับ หัดให้ทำครับ ลุงน้อยสอน ลุงน้อยเป็นคนปักแต่ให้เขาเก็บนะครับ มีตัวเบา
มี
มีนะครับ ถ้ามีไม่ดึงไม่ยวบยาบนี่ถ้าเจอก็
นี่ติดแล้ว
ว้าย ไอ้มั่ว มั่วครับ หอยโข่ง เอาจริงเอาจริง กลับดาวแล้วครับท่านผู้ชมน่าจะกลับดาวแล้วอย่างเงี้ยวายโอ้ย ลูกปลาข้อ
ไม่ลูกชะโดเปล่า
เออจะโดไอ้ตัวขนาดนี้นะกำลังกินเหยื่อผมเลยเนี่ยถึงว่ากินมาตั้งเยอะแล้ว
กับดาวเลยลุง
กลับดาวไปแล้วเดี๋ยวดู
พันยาวเลย
ลูกปลาข้อลูกปลาข้อกลับยาวดาวไปแล้ว
พันยาวเลย
กันยาวเลย เป็นไงเมื่อกี้มันหลอก
คันไปไหนวะ
นี่คันอยู่นี่ โอเคครับโอเคครับ รุ่นต่อไปได้มาตัวเดียวตัวน้อยกลับดาวไปแล้ว นี่นี่นี่ลุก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 นี่ได้ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ดูดูดูเด็กใหม่ให้เด็กใหม่ก็ทำนะครับนี่ แง่อย่างนี้นะครับปลาก็จะกินอย่างนี้ อย่าดำนะครับเป็นปลาก็เห็นไหมครับ ตัวนี้ใคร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 เสาะใครดำนะ หมายน้ำไหว เป็นไงมั่ง
เด็กแว้น
เด็กแว้น เขาใช้ว่าเด็กแว้นนะครับ ดำเลย ดำขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นน้ำไหว แกล้งตัวเองเขาแล้ว น้องต้อมเป็นไงตัวนี้ลุงน้อยได้ สองแต้ม หนึ่งครั้งหนึ่งโด และได้กำลังจะขึ้นแต้มที่สาม ยังคลำอยู่นะครับ เราก็ ให้ คนใหม่ๆ เขาทำกัน เอ๊ะเห็นหนวดวะ เห็นหนวดเห็นหนวด นี่ เด็กแว้นแว้นครับนี่แว้นแว้นแว้นเด็กแว้น งองงงงงงง ดูด้วยครับ ให้เขาทำ เราก็ สอนเขา ว่าก็เรายกไม่ขึ้น ทำท่า อีกสามนาทีถ้าไม่ขึ้นเรือก็แสดงว่าจะต้องหลุด ดูกันนี่ครับ นั่นทำมันกอดทั้งป่ากอดทั้งอะไรเลย มีดเป็นไงตัดดีไหม ตัดเบ็ดเลย คนตกน้ำไม่เป็นไรอย่าให้ปลาตกน้ำนะครับท่านผู้ชม นั่นไง มีดตัดสายเชือกเลย ยังไงก็ขึ้นไม่ได้ต้องไปดึงทางโน้น
มีดมา
ทางไหนใช้มีดแล้ว อยู่ไงวะ
ตรงนี้เปล่า
หามีดไม่เจอแล้ว อ๋อ ครับ ใช้มีด ตัดนี่ไงเด็กแว้นครับนี่ เป็นไงเป็นไง เป็นไง สามแต้มเด็กแว้นหนึ่งแว้น น่าแว้นนะเนี่ย ใช้ได้ถือว่าฝีมือแต่ต้องตัดเบ็ด นึกว่าดำอ่ะดำมันน้อยไม่ดำโอเคครับท่านผู้ชม เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมแต้มที่สี่ ปลาอะไรนะฮะคนหัวระวังนะเว้ย มันดึบดึบดึบอยู่ ออกมา โอ้โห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 
ไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไร ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันค่อยๆตามมันไป ค่อยๆตามมันไปเอาเอาเอาเขี่ยคันข้างล่างออกแล้วนะเดี๋ยวไปทิ่ม ค่อยๆตามไป แกะออกจากป่าดูที่ป่าอะไร เอาลากลงมาเลย ลากลงมาเลย
ไม่ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ปลาลากมาเลยติดป่าป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
เอาเอา
เห็นมันมาไงนี่
เอาเอาอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
ว้ายเห็นตัวแล้ว โอ้ยใส่แว่นกับชโด ชโด
พันเบ็ดนี่
ชโด ชโดครับชโด ชโดครับ
อุ้ยวิ่งไปรู้แล้วลุง
เออวิ่งแล้วดูดิครับเอาเอาเอาให้มันออกข้างนอกที่ ให้มันออกข้างนอก เออให้มันออกข้างนอกนั่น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 ดึงนั่นดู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 ให้มันออกข้างนอกเอาเอากระเตงเรือไปออกข้างนอกโอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ดู ว้าย โอ้โหใหญ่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 
ใสสวยนะลุง
ใหญ่สวยจะดูไปทาง ทางโน้นโน้นนั่นไปนั่นไป
สวยนะ
มันจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว
เข้าเต็มปากเลย
จะตายอยู่แล้ว
เอาแล้วไป
เนี่ยนั่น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 โรวบ เข้าเต็มลูกตานะคราวนี้มึงไงมึงกินกูไม่ได้แน่ นั่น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 
ภาพที่ สี่ห้าตรงห้า
ตัวที่ห้าลุ้นกันเลยครับว่าปลาอะไร ครับดำเลยดำเลย โอ้มีผูกด้วยกับดาว จะกลับดาวเปล่า ไม่ยบยับ ดูเถอะครับลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชม ลงน้ำไปแล้ว หาย ลงน้ำไปมันจะเกิดมันดำไม่โผล่มึงเอ้ย พิสัง นะครับตอนนี้ดำน้ำแล้ว ลุ้นปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ยท่านผู้ชมปลาอะไรเอ่ย ลุ้นกันนะครับว่าปลาอะไร ฮะ
กับดาว
กลับดาวไปแล้ว เจ้าชะโดกลับดาวไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ว้าตัวสุดท้ายหลงลุ้นตั้งนาน ดูนะครับว่าตัวกับดาวด้านโอ้โหชะโดเผือกชะโดเผือกขโมชะโดเผือกนั่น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  พรวดพรวดนี่ชะโดเผือกครับนี่ ชะโดเผือกกลับดาวไปแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เจ๊กบอกกลับดาวไปแล้วนะครับ ตรงนี้ลงค่อยยังชั่วหน่อย ครับวันนี้ก็ได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดห้าตัวชะโดสองตัว ใช่ไหม
ดูสาม
ชะโดสามตัวไอ้กดสองตัวครับท่านเห็นไหมนะครับท่านผู้ชมนี่คือมากับ เอฟ ซี ไอ้นี่ เอฟ ซี นนน้องแจ็คนะครับ น้องแจ็ค
หวาน
หวานเจี๊ยบ ถ้ามึงไม่หวานก็ขมแล้วนะท่านผู้ชมโอเคนะครับถ้าจะเข้าไป ดูเหยื่อดูอะไรก็เข้าไปที่เพจหวานเจี๊ยบนะครับ ตอนนี้ ก็วันนี้เราก็ โอเคเดี๋ยวลุงน้อยก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ สรุปว่าวันนี้ได้ทั้งหมดห้าแต้มนะครับไอ้กดสอง ไอ้โดสาม ครับโอเคครับนี่ เอฟ ซี ลุงน้อยนะครับเดี๋ยวลุงน้อยจะให้ปลาไปกิน ปลาครับ
ครับ
ตัว เอาวางไว้เลยเองอ่ะ เอาสองตัว
ครับ
เอา สามตัว เอาสี่ตัว ลุงน้อยให้ เอฟ ซี สองคนเข้าไปกินกันนะครับลุงน้อยเหลือ
ครับ
ตัวเดียวนี่ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวนะครับลุงน้อยจะกลับบ้านตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยปลากดคังกับ น้องแจ็คหวานเจี๊ยบวันนี้มึงไม่หวานแน่เจี๊ยบเฮ้ยนี่นี่นี่ได้ต้อมไปไงได้ตัวเดียวกลับบ้านแล้วโอเคครับ ลุงน้อยขอกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ